สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับศาสตราจารย์คลินิกแพทย์จีนนายแพทย์ภาสกิจวรรณวิบูลย์อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในช่วงนี้นะคะก็ยังมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าหลายๆคนเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเห็ดหลินจือแดงที่มีส่วนช่วยในการนอนหลับนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์หลินจือมินของเรานะคะ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการนอนหลับค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถามความคิดเห็นจากอาจารย์ภาสกิจนะคะ ว่าสมุนไพรอย่างเห็ดหลินจือแดงค่ะอาจารย์มีส่วนช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ยังไงบ้างคะ
ครับ สิ่งที่ต้องเข้าใจนะครับขณะนี้คือว่าเราอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ การดูแลสุขภาพเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนี้วิธีหนึ่งก็คือเรื่องการนอนหลับ เพราะการนอนหลับนี้เราถือว่าเป็นการบำรุงที่เป็นแบบธรรมชาติที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
คราวนี้ ต้องเข้าใจว่าการนอนหลับที่ดีเนี่ยเราจะต้องนอนเวลาที่เหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่านอนแค่แปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
อืม ค่ะ
แต่จะต้องนอนเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงให้ดีคือตั้งแต่ ห้าทุ่ม
อืม
ถึงตีห้าหรือหกโมงเช้าต้องเป็นช่วงนี้เท่านั้นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายเราเนี่ยจะมีการซ่อมแซม
ค่ะ
ส่วนที่ สึกหรอแล้วก็มีการทำลายสารพิษต่างๆขึ้นมาขณะเดียวกันการหลับที่ดีเนี่ยมันจะทำให้วงจรของการนอนหลับซึ่งเกิดในแต่ละช่วงนี่สิบประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยคืนหนึ่งเราก็จะอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้ารอบ
อืม
นะครับคือชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยในห้าชั่วโมงเนี่ยเราก็อยู่ที่สามถึงสี่หรือห้ารอบเนี่ยในหนึ่งคืนตรงนั้นมันจะมีการกระตุ้นความจำแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นการทำลายพิษของในร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะการนอนหลับนี่จึงมีความสำคัญมากนอนให้ถูกเวลานอนให้พอนอนให้หลับสนิทนอนแล้วต้องปิดไฟนอนแล้วต้องปิดใจก่อนที่จะปิดไฟนะครับ
ค่ะ อืม อืม
คราวนี้อันนี้คือจุดสำคัญที่ต้องนอนเวลานี้ด้วยนะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของสมุนไพรคือเรื่องของ
ค่ะ
เห็ดหลินจือเห็ดหลินจือนี้ก็
ค่ะ
ในทางแพทย์จีนนี่มันจะวิ่งอวัยวะสำคัญทั้งห้า และที่สำคัญคือเรื่องหัวใจคราวนี้หัวใจในทางแพทย์จีนมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อืม
สมองเรื่องของความคิดกับเรื่องของหัวใจจริงๆเพราะเห็นว่าตัวเห็ดหลินจือเองมันจะมีผลก็คือว่า
ค่ะ
มันจะช่วยลดความดันแล้วก็ทำให้สงบจิตอารมณ์ทำให้การหลับสนิทขึ้น แล้วข้อดีคือมันเป็นลักษณะที่กลางๆหน่อยหนึ่งคนที่ร้อนก็กินได้ คนที่ร่างกายไปทางเย็นก็ยังกินได้ด้วยจึงเป็นยาที่ค่อนข้างสมุนไพรที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับถือว่าเป็นตัวนึงเพราะว่ามันจะทำให้สงบ
อืม
นะ
อืม
หัวใจสงบและลดความดันลงแล้วก็ยังไปช่วยเรื่องตับทำให้เราหลับสนิทขึ้นเพราะว่าการนอนหลับเนี่ยก็เป็นช่วงสำคัญที่ตับทำงานในการขับสารพิษ เพราะฉะนั้นการที่สงบอารมณ์ต่างๆได้ แล้วก็บวกกับการปฏิบัติตัวเรื่องการนอนให้ดีนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยทำให้หลับเพราะการนอนหลับที่ดีก็คือการเสริมสร้างสุขภาพที่สำคัญนะครับ ในการที่จะทำให้เราต่อสู้กับสิ่งภายนอกได้ แล้วก็อย่าลืมนิดนึงว่าเมื่อเราปฏิบัติตัวต่างๆ มีอาหารเสริมมาแล้วเนี่ย หาเวลางีบกลางวันนิดนึงประมาณสัก สิบถึงสิบห้า
อืม
นาที
ค่ะ
นะครับ ในช่วงที่ร่างกายเราทำงานมาเต็มที่พัก แต่ห้ามนอนยาวนะครับ ถ้านอนยาวมากๆเราจะเพลียนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีในตอนเที่ยง เพราะฉะนั้นการนอนหลับก็เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งในการเสริมสร้างภูมิในภาวะที่โควิดแบบนี้เพื่อให้เรามีโอกาสต่อสู้กับโรคไม่ได้เพียงรอแต่วัคซีนอย่างเดียว เพราะว่าวัคซีนนั้นอาจจะต้องมีพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆมา
อืม
ซึ่งอาจจะคุมไม่ได้ แต่ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเราสามารถสร้างได้ด้วยการดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็หาสิ่งที่เป็นประโยชน์มารับประทานนะครับ ให้สอดคล้องกับร่างกายก็จะเป็นประโยชน์ครับ
อืม เยี่ยมยอดมากเลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ ก็สามารถเลือกทานสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงนะคะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ค่ะ หรือจะเลือกทานเป็นผลิตภัณฑ์หลินจือมินนะคะ ที่มีส่วนช่วยเรื่องการนอนหลับ แล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ